ครับผมวันนี้แม็กมันหล่อเท่นะครับผมเราก็จะมาทัวร์ห้องเพื่อนโน้ตกันนะครับ สมัยวัยเรียนสมัยหนุ่มๆนะครับผม ก็นี่นะครับเป็นประตูทางเข้าเลย ผมมีเสื้อครับเติร์กโนเลย ต่อไปก็เป็น บัตรอย่างก็ไม่รู้นะครับผม ลีนสี่ทูโฟทูโอนะครับผม แล้วก็ มี อะไรอย่างก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลยนะครับ แขวนให้เหมือนเดิม เปิดแอร์เบอร์ยี่สิบห้านะครับ ประหยัดไฟนะครับผม มีไฟ โอ้ย ดูดิ นึกว่าแต่ภัตตาคารอ่ะ นี่เป็นโต๊ะพวกแบบโต๊ะเครื่องแป้งครับ อันนี้เป็นแหนมไว้ถอนหมอยนะครับผม แล้วก็ มี นาฬิกานะครับ Rolex ครับผม นี่มีเศษเงินนะครับผม มีเศษเงินแล้วก็ มีสร้อยคอนะครับ โอ้ยมีเบียนด้วยนะครับผม เพื่อนผมไม่ใส่ของปลอมนะ แต่ใส่ของก๊อป นี่ อุ้ย นี่เป็นน้ำหอมนะครับ ของเวอร์ซาเช่นะครับผม พูดไปเรื่อย นี่เป็น น่าจะครีมกันแดดมั้งครับผม แต่นี้ครับ อันนี้คือ นินจาเต่านะครับ มีหลายอย่างเอาให้ดูภาพรวมแล้วกัน ประมาณนี้ครับ เป็นอ c เซสซอรี่ แล้วก็มีน้ำนะครับ เหมือนห้องกูเลย กินน้ำแล้วไม่ยอมทิ้ง กินไม่ยอมหมด เหมือนห้องกูเป๊ะ แล้วก็ต่อมานะครับ เป็น เตียงนอนนะครับผม โซนเตียงนอน ตรงนี้ก็เป็นพวกกระเป๋า เฮ้ย แม่โน้ตมานะครับ นี่เป็น ตู้นะครับผม แล้วก็ มีตู้เยอะแยะครับ มีเสื้อผ้า
ออกป้าโกะออกไหม
หล่อน่าสัตว์ นี่เป็นหน้าระเบียงนะครับผม
โกะมา โกะโกะโกะ
แม่โน้ตทำอะไร
ฮะ
แม่โน้ตสวัสดีครับ
ครับ
แม่เอาแมวออกให้หน่อยดิผมกลัวแมว
อ่ะ
อ้าว อะอย่าง
โกะมานี่เร็ว
อะอย่างของแม่มันเนี่ย
โกะมันไม่ออกมันก็ดูดิ มานี่
อะไรก็ไม่รู้นะครับ วุ่นวายหมดนะครับ ทั้งแม่ทั้งแมวอะ
มันเย็นอ่ะเนาะ
ไม่รู้นะครับ เตียงนี้เมื่อคืนทำอะไรกันมาบ้าง
ทำอะไร
น่าจะนอนเล่นกันนะครับ กับแมวด้วย
ไม่แมวไม่เข้าห้อง
ส่วนกูมาทำไมครับผมครูคนอาจจะถามว่า เอ้ยไอ้นี่เขาเป็นผัวเมียกันแล้วมึงมาทำไมอะไรอย่างนี้ ก็ มาเสลอนะครับเอาตรงๆเลย กูมาเสลอ เราไปดูโน้ตนะครับว่า อาจจะทุกคนอาจจะถามอีกแล้ว เฮ้ยโน้ตทำอะไรทำไมโน้ตไม่อยู่บ้านหรอ ก็โน้ตอยู่นะครับผม ก็โน้ตอยู่ห้องข้างครับเป็น อาบน้ำอยู่นะครับผม
มันลงได้ปะวะ อ้วนมันลงได้ปะ มันลงเองได้ปะ
โน้ตอาบน้ำอยู่นะครับผม
มันไม่ลงอะมัน
ก็ไม่มีอะไรมากก็จากภาพรวมห้องก็ประมาณนี้ เป็นห้องที่น่าอยู่ห้องหนึ่งเลยนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบอยากให้ผมไปรีวิวห้องใครอีกก็ ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ไม่ต้องกดนะครับรอเล่นไม่ต้องมาดูกูหรอกบ๊ายบาย